I'm getting it lately. A lot of bad vibes.
สวัสดีครับทุกคนครับนนท์เอง วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอมที่ชอบใช้ฉีดไปทำงานนะ วันนี้ที่หยิบมาจะมีทั้งหมด 3 แบรนด์ 3 กลิ่น น้ำหอมทั้ง 3 กลิ่นเนี้ยคือนนท์ได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงานนะ หรือบางทีไปพบลูกค้าก็ยังมีลูกค้าถามว่าเฮ้ยฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรมันหอมกำลังดีอะไรประมาณนี้ นนท์เป็น sales engineer ใช่ไหมนนท์ค่อนข้างต้องไปเจอลูกค้าบ่อย เวลาที่นนท์ฉีดน้ำหอมเนี่ยมันก็จะเสริมความมั่นใจเราด้วย อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวนะ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่น้ำหอมแบรนด์แรกกลิ่นแรก นนท์ขอหยิบของแบรนด์ Chanel นะครับ ตัวนี้เป็น Chanelallurehommesport เป็นขวดที่แบบคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะ หรือว่าไม่มีก็เคยอาจจะได้ดมกลิ่นจากคนรู้จักนะครับ คนรอบๆตัวนะ กลิ่นเขามีความเป็น Chanel มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าต้องมาแนะนำคือน้ำหอมที่นนท์ใช้ไปทำงานบ่อยนะครับ ตัวนี้ด้วยเรื่องของแบรนด์นะครับ มันเป็นแบรนด์ที่ Chanel อ่ะคือฟังแล้วก็รู้สึกมีคลาสนะครับ แล้วกลิ่นเนี่ยก็ยังมีคลาสไปด้วยนะ เดี๋ยวเราฉีดให้เพื่อนๆดมไปด้วยกัน เฮ้ย เห็นไหมได้กลิ่นไหม ไม่ได้กลิ่นหรอกโอ้ยแต่แป๊บนึงนะ กลิ่นของ Chanel แรกๆนะครับที่ฉีดปุ๊บเลยนะ มันมีความฉุน มีความซ่า แล้วก็มีความเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วกลิ่นรองลงมาตอนนี้มันจะเริ่มแบบหวานๆ มีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ แต่หวานเนี่ยมันคือหวานแบบละมุน คือเวลาฉีดนะจะรู้สึกเป็นผู้ชายที่แบบหล่อเท่ แล้วก็ดูแบบเนี้ยบๆสุขุมนิดนึง แต่ว่ามีความแบบมีคลาส แล้วก็มีความแบบเซ็กซี่เบาๆ คือนนท์ใช้ฉีดไปทำงาน อย่างเช่นทำงานนนท์จะไม่ได้ใช้ฉีดแบบในวันที่ค่อนข้างแบบเคร่งเครียดหรือประชุมหนักอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นวันที่แบบชิลๆสบายๆหรือออกไปลุยข้างนอกนะครับ ออกไปกลางแจ้ง ตัวนี้ขนาด 100 ml นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท แล้วก็ใช้คุ้มอ่ะ กลิ่นได้รับคำชมเยอะนะครับ แล้วก็หอมทำให้เรารู้สึกแบบสบายไปด้วยนะครับ กลิ่นให้อารมณ์อยู่ประมาณติดนานอ่ะ8 ชั่วโมงยังได้เลยนะครับ แต่ว่ากลิ่นแรกๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยๆอยู่แบบเป็นออร่ารอบๆตัวเนี่ยหวานละมุนเซ็กซี่เบาๆ แล้วก็เรื่องของดีไซน์นะครับ น้ำหอมเวลาที่เราเลือกซื้อเนี่ยเราไม่ได้เลือกแค่กลิ่นอย่างเดียวเว้ย นนเลือกถึงเรื่องของขวดนะครับบรรจุคือมันบอกเป็นเอกลักษณ์ของน้ำหอมได้ อย่างเช่นของ Chanel เนี่ยมันเป็นเรื่องของโลโก้ที่อยู่ตรงฝาสีดำนะครับ มีโลโก้ Chanel มีสลักเป็น Chanel ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็เขียนเป็น Allure Homme Sport Sport ตัวสีแดงก็จับถนัดมือสีแบบเทาๆสแตนเลสนะครับคือนนท์ก็คิดว่าการแบบซื้อน้ำหอมแล้วก็เก็บขวดไว้โชว์ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราชื่นชอบนะ ถ้ากลิ่นเนี้ยให้นึกถึงดาราสักคนนะให้เพื่อนๆจินตนาการถึงพี่หมากปริญคุณหมากปริญเนี่ยคือให้ความแบบดูหล่อดูเท่ดูเป็นผู้ชายแบบสะอาดมาต่อกันเลยที่น้ำหอมตัวที่ 2 ที่นนท์จะแนะนำตัวนี้มีความชัดเจนแล้วก็แตกต่างจากตัวที่แล้ว มันใช้สลับกันเวลาที่นนท์ไปทำงานกับ Chanelallurehommesport นะครับ ตัวนี้คือ Mont Blanc Explorer นะครับกลิ่นมันมีความแบบชัดเจนนะครับ เป็นผู้ชายที่มีความเข้มนะครับ แล้วก็หล่อแบบเท่ๆนะ เดี๋ยวเราฉีดอ่ะ คือต้องบอกว่า กลิ่นมันจะมีความเป็นผู้ชายที่แบบหล่อเท่เข้มๆนะครับแล้วก็รู้สึกแบบมีพลังพร้อมลุยนะครับแล้วก็เป็นผู้ชายสะอาดนะให้มองภาพดาราเรายกให้เป็นพี่เวียนะสำหรับตัว Mont Blanc Explorer ตัวนี้ เวลาที่นนท์ใช้กลิ่นเนี้ยนนท์จะใช้ฉีดในวันที่ไปทำงานแบบต้องการแบบเข้มขรึมนิดนึงนะครับแล้วก็ต่อรองนิดนึงอะคือแบบเฮ้ยต้องทำเข้มอะคือกลิ่นเนี้ยมันฉีดแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆในวันแบบทั่วไปถ้าอยากฉีดตัวนี้จะให้รู้แบบอยากออกไปเที่ยวอยากออกไปลุยบางทีไปขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆใส่เสื้อหนังใช่ไหมคือกลิ่นนี้มันใช่เลยนะครับหอมเท่เข้มแนะนำนะครับตัวที่นนท์ซื้อนะครับตัวนี้เป็นขนาด 100 ml นะครับแล้วก็เป็น Eau de Parfum ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาท ความติดทนเนี่ยนนท์ให้อยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับแต่กลิ่นมันไม่มีความฉุนเลยกลิ่นมันจะอยู่แบบคงที่แล้วก็ชัดเจนแบบนี้ตลอดมันอาจจะเบาๆในช่วงของ 3 ชั่วโมงสุดท้ายนะเวลาที่มีคนฉีดกลิ่นนี้อ่ะคือมันไม่ได้กระจายฟุ้งไปสมมติว่านั่งห่างกัน 6 เมตรอย่างเงี้ยไม่ได้กลิ่นคือมันต้องเดินผ่านหรือว่ามันนั่งใกล้ๆที่เราจะพูดอีกอย่างคือเรื่องของดีไซน์เป็นน้ำหอมที่ออกแบบมาเป็นแบรนด์ตัวเองมากๆในเรื่องของเนี่ยฝายังเป็นแบบตัวโลโก้ของแบรนด์นะดาว6แฉกนะครับมี detail เป็นแฉกๆแบบนี้ด้วยนะแล้วก็เป็นแบบทรงที่แบบทรงกระบอกจับง่ายถนัดมือแล้วก็ยังมีหุ้มด้วยตัวหนังมานะครับถ้าใครรู้จักเรื่องของแบรนด์อยู่แล้วนะเขาดังมาจากปากกาใช่ไหมแล้วก็มาเรื่องของเครื่องหนังแล้วตอนนี้ก็คือทำน้ำหอมออกมาด้วยนะครับแต่ข้อเสียคือมันดูไม่ได้ว่าน้ำหอมเราเหลือเท่าไหร่นะครับมันถูกตัวหนังบังนะครับก็เป็นตัวที่2นะครับที่แนะนำทุกคนนะครับมาที่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือน้ำหอมจากแบรนด์ Yves Saint Laurent นะครับตระกูล Y นะตัวนี้เป็น Y eau fraiche นนเพิ่งได้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมแบบตัวโปรดนะที่อยากมาแนะนำมาแชร์เพื่อนๆมากๆคือเราอ่ะมีตัว Y นะครับแล้วก็เคยทั้งดมกลิ่น test กลิ่นในตระกูลของ Y ของ Yves Saint เนี่ยมาค่อนข้างเรียกว่าครบทุกตัวนะแต่เลือกตัวนี้มาแนะนำเพราะว่ามันเข้ากับคอนเทนต์เราก็คือน้ำหอมที่สามารถฉีดไปทำงานได้นะครับคือตัวนี้มันเป็น eau fraiche ขนาด 100 ml ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 4,000 กว่าบาทเหมือนกันแต่กลิ่นที่บอกว่าเป็น eau fraiche เนี่ยนนคิดว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบติดทนอยู่นะน่าจะเป็นแบบ eau de toilette เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันอยู่นานอ่ะประมาณ 6 ชั่วโมงได้นะครับแต่ว่ากลิ่นมันเบาอ่ะเดี๋ยวเริ่มฉีดกันนะครับปึ๊บ เจ้าตัว Y eau fraiche ตัวนี้คือมันจะมีความสดชื่นแล้วก็สะอาดมากๆนะครับแล้วมันก็ fresh มากๆแต่กลิ่นแรกเนี่ยที่เราได้กลิ่นเนี่ยถ้าฉีดปุ๊บมันจะฉุนเป็นขิงขึ้นมาแล้วก็มีเผ็ดนิดๆแล้วก็จะไต่ระดับมาเป็นแบบเปรี้ยวแบบอมหวานอ่ะแล้วก็มีความขมนิดนึงคือส่วนผสมของเขาอ่ะมันคือเลมอนแต่เลมอนในที่นี้คือเลมอนที่แบบฉ่ำๆคือมันเป็นเอกลักษณ์เลยนะแต่ว่าเรื่องของความสดชื่นเนี่ยเราให้เลยสำหรับตัวนี้รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็นเราคือน้ำหอมมันจะให้กลิ่นแบบผู้ชายที่แบบเท่ เป็นตัวเองแล้วก็มีความแบบเซ็กซี่เย้ายวนขี้เล่นนะครับคือตัวเนี้ยให้มองภาพถ้าไปกับ Chanel ใช่ไหม Chanel จะมีความแบบผู้ชายที่แบบเนียบๆดูขรึมๆแต่ว่ามีความเซ็กซี่ใช่ไหมตัวเนี้ยแบบขี้เล่นหล่อขี้เล่นเซ็กซี่เย้ายวนนะครับเรื่องของดีไซน์ตัวนี้คือมันก็ออกมาเป็นดีไซน์ของตัวเองอะฝานะครับฝาก็เป็นตระกูล Y นะครับเขียนว่า Yves Saint Laurent นะครับแล้วก็ขวดก็เป็น Y คือจริงๆอ่ะเขาอาจจะเจาะเรื่องของ Gen Y เลยด้วยซ้ำนะครับก็เหมาะกับช่วงอายุของนนท์เหมาะกับน้องๆที่กำลังเรียนมหาลัยด้วยก็แนะนำเหมือนกัน คือจริงๆไม่ได้ใช้แค่ไปทำงานนะครับใช้ใน everyday ก็เป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ EP นี้นะแนะนำน้ำหอมทั้ง 3 แบรนด์ 3 กลิ่นทุกตัวเนี่ยที่เราหยิบมาแชร์เพื่อนๆเนี่ยมันดีทั้งหมดอ่ะเราแนะนำนะครับคือฉีดไปทำงานเนี่ยเหมาะมากๆนะแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับคำชมแน่นอนเลือกสักตัวใดตัวหนึ่งละกันคัดมาให้และเหมาะทั้งสภาพอากาศบ้านเราด้วยแบบร้อนๆอบอ้าวนะครับต้องการความ fresh ต้องการความสะอาดแล้วต้องการเป็นผู้ชายตัวหอมนะ EP หน้านะครับอยากให้นนท์มาแชร์น้ำหอมเกี่ยวกับฉีดไปไหนหรือว่าแบรนด์อะไรก็คอมเมนต์กันมาหรือ EP นี้นะครับน้ำหอมทั้ง 3 ตัวนี้เพื่อนๆใครที่ใช้อยู่อยากคอมเมนต์แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาดูคลิปเนี้ยก็พูดคุยกันมาได้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ